ตอนที่29คุณหนูใหญ่จะอธิบายอย่างไรหรือ ฮะ อธิบาย ช่วยด้วยช่วยด้วย เจ้าหมายเลข1999ถ้าแกยังไม่ออกมาช่วยนายท่านของแก แกจะเสียฉันผู้น่ารักคนนี้ไปนะ ฮะ วันนี้ที่ท่านอ้อนวอนข้าเช่นนี้ด้วยหรือนี่ ในร้านเรา มีดินน้ำมันแกะสลัดราคา100 คะแนนด้วยนะนายท่านลองเก็บไปคิดดู ดินน้ำมัน ที่เปลี่ยนให้ได้ทุกอย่าง เฮ้ยแพงจังอ่ะ ฮะแพง ข้าหมายถึงว่าต่างหูที่ราคาแพงเช่นนี้ ข้าเลยนึกไม่ออกในทันทีว่าข้ามีคู่นี้หรือไม่นะ ฮะ ท่านรีบร้อนนำต่างหูคู่นี้ มาถามข้าเช่นนี้ คงไม่ใช่เรื่องดีแน่ ข้าจะเอาต่างหูคู่นั้น มาฟาดหน้าเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ แค่100 คะแนนใช่ไหมเฮ้ยฉันจนนะอ่ะก็ได้ซื้อข้าซื้อ ทำการซื้อสำเร็จไว้กลับมาอุดหนุนใหม่นะครับนายท่าน ฮะได้แล้ว เห็นได้ชัดว่าเมื่อครู่นางโกรธมากเพราะเราสงสัยนางไม่หยุด จากท่าทีของนางเรื่องวันนี้คงไม่เกี่ยวกับนาง แต่ข้า ไม่มีทางจำผิดแน่ นี่ ท่านจงแหกตาดูซะ นี่คือต่างหูคู่นั้นของข้า ต่างหูข้าเป็นรูปดาวไม่ใช่พระจันทร์ที่ท่านเก็บมาเสียหน่อย ผู้ชายอย่างพวกท่านนี่นะอย่าพูดถึงสิปากของสาวๆเลย แม้กระทั่งจี้ต่างหูยังแยกไม่ออกข้าเพิ่งจะรู้ก็ตอนนี้ ไม่เหมือนจริงๆด้วย เชื่อแล้วสินะ หายสงสัยแล้วสินะ น่าจะไปได้แล้ว จี้เชียวเรื่องในวันนี้ท่านจะอธิบายอย่างไร <laughs> ดีเหลือเกิน ที่ไม่ใช่เจ้าดีจริงๆเอ๊ะ สำหรับเรื่องในวันนี้ข้าจี้เชียวจะมาขอโทษในภายหลัง ข้าต้องขอตัวก่อน อะไรของเขาอ่ะ ทำไมถึงพูดว่าดีจริงๆที่ไม่ใช่เรากันนะ องค์ชายยืนยันเจ้าของต่างหูได้แล้วหรือขอรับ ถึงจะเป็นคุณหนูใหญ่ของจวนโหว ข้าน้อยก็สามารถทำให้นั้นเปิดปากพูดเรื่องในวันนี้ได้นะเพคะ เปล่า ไม่ใช่นาง ข้าจำผิดเจ้าสืบหาต่อเถอะ หากข้าตามหาคนในวันนี้เจอ ข้า จวนองค์ชายเก้า ข้า ทำร้ายทรัพย์สินของแม่ทัพใหญ่ คุณหนู คนพวกนี้เป็นเพื่อนของฝ่าบาท เผยหยางหรือเจ้าคะ คุณหนูเป็นกุลสตรีในสายตาทุกคนไม่ควรปรากฏตัวในสถานที่ที่มีพวกเขาอยู่ ปี้ซุย เจ้านี่ชอบคิดมากจริงๆ เพราะตอนเด็กเคยช่วยอาหยางไว้ในเมืองที่เต็มไปด้วยสาวงาม เขาจึงสนิทกับข้า ข้าจึงต้องมางานเลี้ยงต้อนรับนี้ อีกอย่าง เขายังเป็นน้องชายของคนคนนั้น คนคนนั้นแข็งแกร่งกว่าเฉินฟู่หลายพันเท่า หากสามารถใช้เผยหยางเพื่อเข้าหาคนคนนั้นได้ 6 ครั้งนี้จะต้องเป็น6แน่นอน ไอ้ยา น่าเสียดายครั้งนี้เป็น4ครั้งนี้จะต้องเป็น คน ครั้งนี้ข้าจะเป็นคนเขย่าเอง ข้าไม่เชื่อหรอกว่า ข้าเอาชนะชาย ที่เหมือนกับผู้หญิงคนนั้นเมื่อตอนบ่ายไม่ได้ ให้ตายเถอะ อาหยาง ทำไมท่านถึงนั่งบนพื้นแบบนี้ หากพี่ของท่านรู้เข้า เขาจะเป็นห่วงเอานะ เจ้าเป็นปีศาจที่โผล่มาจากไหนกัน กล้ามายุ่งเรื่องของข้า